สถานะการทำงานของ Thread แบ่งออกเป็น 7 สถานะ 1. Born เป็นสถานะเริ่มต้นของ thread ทุกตัว 2. Ready เราอาจจะเรียกว่า Runnable ก็ได้ เป็นสถานะที่สั่งให้ thread เริ่มต้นทำงาน Thread จะเปลี่ยนสถานะจาก Born เป็น Ready เพื่อให้ thread อยู่ในสถานะพร้อมสำหรับในการประมวลผล 3. Running เป็นสถานะที่ thread ได้รับการประมวลผลจากหน่วยประมวลผลกลาง โดย thread ที่อยู่ในสถานะ Ready และมีลำดับความสำคัญสูงสุด ก็จะได้รับการประมวลผลก่อน 4. Dead เป็นสถานะที่ thread ได้รับการประมวลผลเสร็จสมบูรณ์แล้ว หรือกรณีที่ thread ถูกสั่งให้สิ้นสุดการทำงาน thread ก็จะเปลี่ยนสถานะ Running เป็น Dead โดยเมื่อ thread อยู่ในสถานะ Dead แล้ว ทรัพยากรต่างๆ ที่ thread ถือครองอยู่ก็จะถูกคืนให้แก่ระบบ และ thread นั้นก็จะถูกกำจัดต่อไป
Blocked Blocked เป็นสถานะที่ thread รอคอยการทำงานจากอุปกรณ์ Input และ Output ค่ะ เช่น รอการอ่านข้อมูลจากดิสก์เป็นต้น Thread จะเปลี่ยนจากสถานะ Running ไปเป็นสถานะ Blocked ซึ่ง thread จะยังคงสถานะนี้จนกว่าการร้องขอการทำงานจากอุปกรณ์ Input และ Output เสร็จสมบูรณ์ค่ะ แล้ว thread จะเปลี่ยนสถานะอีกครั้งจาก Blocked ไปเป็นสถานะ Ready เพื่อให้ thread ตัวนี้อยู่ในสถานะการรอคอยการประมวลผลจากหน่วยประมวลผลกลางต่อไปค่ะ Waiting Waiting เป็นสถานะที่ thread รอคอยเหตุการณ์ เช่น รอคอยสัญญาณจาก thread อื่น โดย thread จะเปลี่ยนจากสถานะ Waiting ไปเป็นสถานะ Ready อีกครั้ง ก็ต่อเมื่อมี thread อื่นมาแจ้งเตือนหรือส่งสัญญาณ Notify ค่ะ Sleeping Sleeping เป็นสถานะที่สั่งให้ thread หยุดพักการทำงาน จะกำหนดเป็นช่วงของเวลาขึ้นมาช่วงหนึ่งเรียกว่า Sleep Interval และเมื่อหมดเวลาของ Sleep Interval แล้ว thread ก็จะเปลี่ยนสถานะจาก Sleeping ไปเป็นสถานะ Ready เหมือนเดิม โดย thread ที่อยู่ในสถานะ Sleeping จะไม่สามารถใช้งานหน่วยประมวลผลกลางได้ แม้ว่าหน่วยประมวลผลกลางจะว่างหรือพร้อมสำหรับการประมวลผลก็ตามค่ะ
มาส่วนของ dead กันบ้างนะครับ เป็นสถานะที่ได้รับการประมวลผลเสร็จสมบูรณ์แล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็กรณีที่ thread นั้นจะถูกสิ้นสุดการทำงาน จะถูกเปลี่ยนค่าให้เป็น running หรือเป็นสถานะ dead โดย thread อยู่ในสถานะ dead แล้ว ทรัพยากรต่างๆ จะถูกคืนทั้งหมดให้แก่ระบบ และ thread อื่นๆ ก็จะถูกจำกัดการต่อไปนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ
ครับ สถานะ waiting นะครับ เริ่มต้นด้วย สถานะ born นะครับ born แล้วก็มา ready นะครับ เมื่อ ready อยู่ในสถานะพร้อมนะครับ ก็ไปที่ running นะครับ เมื่อ running ครับ มีคำสั่ง wait เข้ามานะครับ ก็จะอยู่ในสถานะ waiting นะครับ แต่เมื่อ waiting คือการรอคำสั่งจาก notify นะครับ เมื่อได้รับคำสั่ง notify ก็จะกลับไป ready อีกครั้ง เมื่อกลับไปสถานะ ready นะครับ ก็จะมา running อีกครั้งนะครับ แล้วก็เมื่อ running เสร็จแล้วก็หยุดที่สถานะ dead นะครับ
การทำงานของสถานะ Suspend เมื่อมีคำสั่ง new จะสร้าง Object จากคลาส Thread เพื่อสร้าง thread ขึ้นมา Thread จะเข้าสู่สถานะ Born และเมื่อเจอคำสั่ง start Thread ก็จะเปลี่ยนไปสู่สถานะ Ready เพื่อรอคิวการทำงาน และเมื่อ thread ถูกเลือกให้ทำงาน ก็จะอยู่ในสถานะ Running แต่ในขณะ Running นั้น เมื่อเจอคำสั่ง suspend Thread ก็จะพักการทำงานชั่วคราว เพื่อรอคำสั่ง resume และเมื่อเจอคำสั่ง resume Thread ก็จะไปรอคิวการทำงานใหม่อีกครั้งที่สถานะ Ready และเมื่อ thread ถูกเลือกให้ทำงาน ก็จะอยู่ในสถานะ Running และ thread ก็จะเข้าสู่สถานะ Dead เมื่อเจอคำสั่ง stop เพื่อจบการทำงานของ thread นั้นๆ
สถานะ Sleeping นะครับ เป็นสถานะที่สั่งให้ thread หยุดการทำงานชั่วคราวนะครับ โดยจะกำหนดช่วงเวลาหนึ่งขึ้นมานะครับ เรียกว่า sleep interval นะครับ เมื่อหมดเวลาของ sleep interval แล้ว thread ก็จะเปลี่ยนสถานะจาก sleeping นะครับ ไปเป็นสถานะ ready เหมือนเดิมนะฮะ โดย thread ที่อยู่ในสถานะ sleeping นะครับ ไม่สามารถเรียกใช้หน่วยประมวลผลกลางได้ แม้ว่าหน่วยประมวลผลกลางจะว่างและพร้อมสำหรับประมวลผลก็ตามนะครับ ซึ่งสถานะ sleeping ก็จะเริ่มเหมือนกับสถานะอื่นๆนะครับ ก็คือเริ่มจาก born จากนั้นก็ไป ready ครับ และประมวลผลใน running นะครับ ในระหว่างที่กำลังประมวลผลอยู่เนี่ยครับ เมื่อเจอคำสั่ง sleep นะครับ thread จะเข้าสู่สถานะ sleeping ตามเวลาที่เรากำหนดเอาไว้นะครับ พอหมดเวลาแล้ว thread นั้นก็จะกลับไปสถานะ ready เพื่อกลับไป running แล้วก็จบการทำงานของ thread นะครับ
การทำงานของสถานะ Block เมื่อมีคำสั่ง new จะสร้าง Object จากคลาส Thread เพื่อสร้าง thread ขึ้นมา Thread จะเข้าสู่สถานะ Born และเมื่อเจอคำสั่ง start Thread ก็จะเปลี่ยนไปสู่สถานะ Ready เพื่อไปรอคิวการทำงาน และเมื่อ thread ถูกเลือกให้ทำงาน ก็จะเปลี่ยนเป็นสถานะ Running เมื่อมีการทำงานของอุปกรณ์ Input หรือ Output Thread ก็จะเปลี่ยนจากสถานะ Running ไปเป็นสถานะ Block ซึ่ง thread จะยังคงสถานะนี้จนกว่าการทำงานของอุปกรณ์ Input และ Output เสร็จสมบูรณ์ เมื่อเสร็จสมบูรณ์ thread ก็จะเปลี่ยนจากสถานะ Block กลับไปเป็นสถานะ Ready เพื่อให้ thread ตัวนี้อยู่ในสถานะรอคอยการประมวลผลจากหน่วยประมวลผลกลางต่อไป